เราเป็นคนชอบกินน้ำปูของคนทางเหนือล่ะค่ะ แล้วก็พอๆกับที่ชอบ น้ำพริกเห็ดฟางของทางอีสานค่ะ วันนี้เราเอามารวมกันค่ะ ก็จะใช้พริกหนุ่มนะคะ แล้วก็ไปเสียบไม้แล้วเอามาย่างไฟ แล้วก็จะมีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีเห็ด เห็ด เห็ดฟางค่ะ พริกเนี่ยเราก็จะแกะเปลือก รอบนอกเขาออกนะคะ เขาจะได้มีแต่ตรงอ่อนๆข้างใน แล้วก็หอมแดงกับกระเทียมนั้นก็แกะเปลือกเรียบร้อยหลังจากที่ย่างสุกเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามาตำค่ะ เอ่อ ครั้งที่แล้วนี่เราใส่พริกขี้หนูสวนไปด้วย มันก็เลยเผ็ดมาก แต่ครั้งนี้เราไม่ใส่ค่ะ เราใส่แค่พริกหนุ่มก็พอ สีเขียวนั่นค่ะ แต่เราเลือกใส่มากหน่อย เนี่ยค่ะ อ่า เราก็จะนำหอมแดงกับกระเทียมที่แกะเรียบร้อยแล้วลงไปตำก่อน เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราย่างสุกแล้วเนี่ย การตำจะง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเอากรรไกรมาตัดพริกเพื่อที่จะให้เขาสั้น จะได้ไม่เป็นเส้นยาวๆ ตัด ใครจะหั่นที่เขียงก็ได้นะคะ แต่เรามีกรรไกรตัดอาหาร เราก็เลยใช้ตัดตัดเอาเลยสะดวกดีค่ะ แล้วก็ตำพริกที่ย่างสุกแล้วนี้ก็จะตำละเอียดง่ายนะคะ ซึ่งก็ตำไม่นานก็จะละเอียด พอเราตำพริกละเอียดแล้วเนี่ย เราจะเอาเห็ดฟางค่ะ ลงไปตำ เนี่ยค่ะ ก็ลูดลงไปเลย เห็ดฟางนี่เราก็เสียบไม้แล้วก็ไปย่างไฟนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จัดการกระหน่ำตำเข้าไปเลยค่ะ แต่ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะคะ อ่า ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำปูไป น้ำปูเราก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ นี่ไงคะ เราจะซื้อเป็นกระปุกกระปุกมาเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ นี่ก็จะหมดพอดี ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมีเติมผงนัวลงไปค่ะ นี่ผงนัว พอผงนัวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเค้าให้น้ำปูเนี่ยเขาเข้ากันกับพริก เพราะว่าน้ำปูนี่เขาจะเป็นแบบเนื้อเหนียวเหนียวหนืดหนืดค่ะ เขาจะแบบคล้ายๆกับกะปิแต่แบบหนืดกว่ากะปิหน่อย เราเลยต้องคลุกนานหน่อย แล้วเราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ เอ่อ พอเติมน้ำปลาร้าลงไปเนี่ย เราก็จะเคล้าเขาให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อ เราไม่ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้างเยอะ เราคิดว่าเราคงกินไม่หมด เราจะเก็บใส่ตู้เย็น ซึ่งการใส่ต้นหอมผักชีไปจะทำให้เขาเสียง่าย เราก็เลย เออ รอบนี้เราไม่ใส่ ชิมดูได้เลยค่ะ ที่ใส่ไปเมื่อกี้นี่ก็ พอดีนะคะ คือ ไม่จืดค่ะ ใช้ได้เลย ทีนี้เราก็ตักใส่ชามได้เลยค่ะ เราจะไปดูว่าวันนี้เราจะมีผักอะไรกิน กินบ้าง วันนี้เราจะลองกิน มะระขี้นกที่แบบแบบลูกใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็มีถั่วพู แล้วก็มีไข่ต้ม มีข้าวเหนียว หน้าตาของน้ำ